สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องพวกปลายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้อง คือคือมาตัดต้นไม้ตอนเที่ยงวะติ มื้อนี้มันบ่แดดมืดฝนตั้งแต่เช้า บ่เห็นแสงแดดเลย เมื่อวานก็มืดฝนมาน่ะตกเขตอื่น ต้นไม้ก็ต้องมาหดน้ำอยู่ซุมื้อ ไอ้ต้นนี้มันงามเพราะมันอยู่ใกล้ไหน้ำเนาะ เขาเปิดประจำมันเลย แตกยอดอยู่ แต่ว่าต้นถ้าพูดในเหี่ยวแห้งต้องได้หดซุมื้อให้น้องเหมยหด ฝนบ่ตก เบิ่งแน่ ต้นไม้บ่มีดัดเองเด้หนึ่งสองสามสี่สั้น ตัดบ่ถึงแล้วพุ่นสั้นที่สี่ อืม อันนี้บ่มีดัดเองดัดให้มัน ให้มันออกหลายสั้น ว่าสิให้มันออกหาสั้นมันสิบ่ได้ ปีนขึ้นไปตัดอยู่ข้างบนบ่ขนาดสั้นที่สี่ยังตัดบ่ถึงแล้ว ตัดเองแต่งเอง ว่าเสียมันได้หาสั้นแต่ว่ากว่ามันสิออกสั้นได้นะ มันออกปีละสั้นเด้พี่น้องเนี่ย ปลูกมาห้าปีแล้วแท้จริงนะมันออกหาสั้นแล้วแต่บ่มีตัดถิ่มสั้นหนึ่ง เพราะว่ามันมันบ่ได้ทรง อ่าลำมันมันบ่ตรงมันบ่ได้ทรงก็เลยตัดออก ก็เลยได้แค่สี่สั้นเนาะ เดี๋ยวสิบังคับให้มันแตกยอดให้มันได้อีกสั้นที่หาขึ้นไปอีกอยู่ แต่ว่าต้องใส่บันไดขึ้นไปปีนขึ้นไปตัดได้บัดเนี่ย เนี่ยขนาดสั้นที่สามนี้ก็ตัดยาก มันแตกยอดต้องตัดประจำเพราะว่าถ้าตัดแล้วมันสิแตกกิ่งหลายกว่าเก่าเนาะ ต้องขยันตัด ต้องให้มันได้ทรง คล้ายๆคือทรงผมนั่นล่ะ แต่ว่าปีนี้มันน่าสิแตกชั้นที่ห้า ได้ปีน สั้นที่สี่ได้ปีนขึ้นไปตัดแล้ว ดู ถ้าสั้นที่หามันสิประมาณผิดแหละ เออ เนี่ย สั้นแล้วมันตัดบ่ถึง สี่สั้น เดี๋ยวปีนี้เสียมันออกสั้นที่หา มันมีวิธีเด้อพี่น้อง วิธีอันดัดให้มันออกยอดเนาะ บ่มีก็สิตัดเป็นพุ่มแบบนี้แหละ ดัดตัดแล้วล่ะมันสิมียอดที่มันแตกขึ้นมาใหม่แบบงามๆอ่ะ แตกขึ้นมาตรงกลาง แล้วบ่มีก็สิจงไว้ จงไว้แล้วก็ลิงามันออกนี่ ลิงามันออกแล้วก็เด็ดยอดมัน แล้วมันก็สิมาแตกเป็นพุ่มแล้วก็ตัดตัดตัดมันก็สิเป็นพุ่มเรื่อยๆเนาะ พอเราบังคับมันให้มันแตก แล้วบาดนี้รอมันแตกยอดใหม่ขึ้นมามันก็สิแตกขึ้นมาตรงกลาง แล้วเขาก็ปล่อยไว้ ลิงามันออกแล้วก็มาเด็ดยอดมันมันก็จะเป็นพุ่มอีก รอดู ปีนี้มันสิออกสั้นที่หาบ่ สั้นที่หากันสิละเพียขึ้นมาตัดอยู่เพีย เออ ขนาดซีสั้นยังได้ปีนขึ้นมาตัด เขาเรียกว่าวิธีการบังคับ ให้มันแตกยอด เขาดัดมันไว้ตลอด มันก็แตกยอดใหญ่ขึ้นมา ตัดจนบ่ถึง ต้องตัดประจำได้ว่าแต่มันแตก แล้วก็ตัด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  เพื่อบังคับให้มันแตกยอดใหม่ เนี่ยสั้นนี่ก็ยังตัดยาก หลายคนคิดว่าบ่มีเสียบยอด บ่ได้เสียบเนาะ แต่ว่าต้นไม้บางประเภทน่ะเขาเจ้าสิเสียบ อยากให้มันเป็นพุ่มต้องเสียบ เอากิ่งมาเสียบ อันนี้บ่ได้เสียบ แต่ว่าใช้วิธีการบังคับ ให้มันแตกยอด และก็ตัด ดัดมัน แล้วมันก็แตกยอดใหม่ ตัวไหนที่บ่ได้แบบบ่ได้ทรงเราก็ตัดทิ่มเนาะ ให้มันแตกใหม่ นี่ อันนี้เขามันได้ทรงมันแตกขึ้นตรงกลางแล้วก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็ตัดให้มันเป็นพุ่มอยู่ข้างบน งามนี่ก็สิลิออกเบิดนี่ สิบ่ให้มันโป่ง มันก็สิแตกเป็นพุ่มแบบนี้ เดี๋ยวมันแตกยอดใหม่มันก็สิขึ้นอีกข้างบน เขาเรียกว่าวิธีการบังคับให้มันแตกยอดใหม่ สิได้ขึ้นไปตัดฝั่งนั้นอีกแท้จริงอะต้นไม้อะมันบังคับให้มันเป็นทรงใดก็ได้เนาะ บางคนน่ะเขาสิเฮ็ดแบบ เอ่อ หยังล่ะ คล้ายๆคือพญานาคนะ เฮ็ดแบบเป็นวนขึ้นไป ทำเป็นวนๆขึ้นไป อันนี้มันเป็นชั้น แต่ว่าต้นไม้แรกๆน่ะก็ซื้อเขาเจ้ามาพี่น้อง ซื้อเขาเจ้ามา แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ซื้อแล้ว อยากได้ก็มีแต่ต่อเอง ต่อกิ่ง ต่อกิ่งหรือว่าตอนกิ่งนั่นล่ะ เนาะ ง่ายกว่า เอาไว้สูงหลายก็ตัดยากอีก สี่สั้น ตัวไหนที่บริทรงเขาก็ต้องตัดออกเนาะ ตัดกิ่งออกนี่ นี่ ต้องตัดออก เอาไว้เฉพาะที่มันได้ทรง ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ต้นไม้ก็เช่นกันพี่น้อง ถ้าเขาแต่งมันงามเนี่ย จากต้นไม้ราคาแค่หลักร้อย หลักหมื่นหลักแสนก็มีเด้ หลักล้านก็มี ต้นไม้ที่เขาเจ้าเฮ็ดซุมื้อนี่ พวกที่เขาเฮ็ดประดับเนาะ แต่ว่าแพงปานใดคนรวยเขาเจ้าก็ซื้อ ถ้ามันงามมันน่ะ ต้นนี้ ถ้ามีคนซื้อ สี่ห้าพันบาทบ่ขายได้พี่น้อง กว่าสิได้ซ้ำนี่บ่มี ปลูกมาห้าปีนี่แล้วเนาะห้าปี แท้จริงนะมันแตกห้าสั้นแล้วแต่บ่มีตัดออกอีกสั้นหนึ่ง มันบ่ได้แบบ สวย กว่าสิได้ขนาดนี้ปลูกมาห้าปี มันใส่เวลา ในการดัด จากต้นไม้ปกติ ดัดให้มันเป็นแบบ ดูมีมูลค่า มันสามารถดัดทรงใดก็ได้เนาะ ต้นไม้บางประเภทเขาเจ้าใส่ลวดดัด อันนี้บ่มีใส่เสือกดึงพี่น้องเนี่ย ใส่เสือกดึงเมื่อก่อนอะมันลมแห้งหลายแล้วมันเอียงมันนี่ บ่มีก็เลยใส่เสือกดึงดัดให้มันตรงเนี่ย นี่เสือก ใส่เสือกผูกดึงดัด ดัดให้มันตรง คล้ายๆคือดัดฟันนั่นล่ะ มันบ่เข้ากันก็ใส่ลวดดัดเข้า วิธีการปลูก เมื่อก่อนบ่มีเฮ็ดงานอยู่อั่น อยู่กรุงเทพ แต่ว่าบ่ได้เป็นคนงานสวนดอก แต่ว่า ทำงานรปภ แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็ใช้ให้เฮ็ดเบิดทุกอย่าง ตัดหญ้าแหน่ ตัดต้นไม้แหน่จั่งซี้ ต้องตัดบ่อยๆ มันโปร่งแล้วก็ตัด มันจะได้มีความสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ว่าแต่กี้นะมันเป็นเอ่อทรงพุ่มกลมเด้ แต่บ่มีก็เลยว่า เออ อยากให้มันเป็นชั้นก็เลยมาตัดแยกออกเนาะ หลังจากนั้นมันได้แค่สองชั้น แล้วก็บังคับให้มันออกชั้นที่สาม เนี่ย บังคับให้ออกชั้นที่สี่ แต่ว่าอันนี้สิให้ฮอดชั้นที่ห้าพอ ถ้าชั้นที่หกที่เจ็ดก็คือสิตัดบ่ได้ อยู่กับหลังคาพุ่นแหละ ขนาดชั้นที่สี่ก็ยังพุ่น ตัดบ่ถึงเนี่ย ขนาดชั้นนี้ยังตัดยากเนาะ เออ แต่สิบังคับให้มันออกซ้ำนี่ ต้นไม้ทุกชนิด มันสามารถดัดได้เห็นบ่ อ่าบ่มีก็เคยไปหลายที่อยู่แถวประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะเนาะ แม้กระทั่งต้นมะขามอ่ะมันเป็นต้นไม้ที่แบบ บ่น่าสิมาดัดได้แต่ซุมื้อนี้เขาเจ้ามาดัดให้มันเป็นทรงพุ่ม มันก็งามเด้ บางหม่องบางบ่อนเขาก็ไปปลูก อ่า ตามข้างกำแพงมันกลายเป็นรั้วบ้านก็มีเขาเจ้าก็ตัด ตัดให้มันเพียงได้คล้ายๆกับพวกนี้ล่ะเนาะ หรือว่าสิไปดัดเฮ็ดอ่าต้นบอนไซ ก็ได้แต่เขาขายบ่ได้ถูกๆเด้อพี่น้อง มูลค่าหลายหมื่น มันอยู่ที่ฝีมือ การทำ เห็นว่าต้นไม้บางประเภทราคาเป็นเป็นล้านก็มีอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริง หลายคนว่าแพงปานนั้นไผสิไปซื้อ แม่นอยู่เขาเจ้าพวนเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็ซื้อ ต้นไม้ราคาหลักล้าน แต่อันนี้บ่มีดัดเองเนาะ ต้นซื้อมาซื้อมาต้น ต้นน้อยๆเองดอก ประมาณห้าสิบบาท แต่ว่าตอนนี้ ห้าพันก็ไม่ขายนะจ๊ะ กว่าสิดัดได้ขนาดนี้ห้าปี เนาะใช้เวลาห้าปี กว่าสิดัดได้ซ้ำนี่ นี่ งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็เมื่อก่อนก็ธรรมดาเนาะ แต่อันนี้ก็ตั้งใจให้มันเป็นทรงนี่ ตัดให้มันเป็นทรงคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส สูงๆแหลมๆแต่ว่ามันฝนบ่ตกแล้วมันบ่ค่อยแตกยอด มันเลยบ่ค่อยได้ตัด ต้นน่ะมันปงตลอด อันนี้ก็เริ่มตัดบ่ถึงแล้ว คันเฮาบ่รดน้ำก็เหี่ยวเพราะฝนบ่ตก อันนี้จะเป็นทรงคริสต์มาส ต้นไม้ตระกูลเดียวสามารถ ดัดได้หลายอย่างเนาะ บางคนเขาสิตัดเป็นอันแบบกำแพงบ้าน สี่เหลี่ยมน่ะก็ได้ นี่บ่ค่อยแตกยอด ตัดหลายกะห่าง อันนี้เห็นเขาเจ้าเอิ้นต้นซาทองเนาะอยู่ลาว ซาทอง สิเฮ็ดแหลมๆขึ้นไป เดี๋ยวก็สิได้ใส่บันไดปีนขึ้นไปตัดแล้วนี่ก็ดี มันสูง ครับ ต้นนี้ก็สิเป็นทรงต้นคริสต์มาสเนาะ แต่ว่ามันสูงจนตัดบ่ไหวแล้ว ตัดยาก เหยียบจังใดล่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นไทรเกาหลีเนาะ แต่ว่าต้นไม้อันนี้เขาเจ้าก็ดัดเฮ็ดหลายสั้นได้เฮือน แล้วแต่บางคนก็เฮ็ดเป็นสั้น บางคนก็เฮ็ดแบบโค้งประตู บางคนก็สิอาจสิตัดให้มันทรงต้นคริสต์มาส อันนี้บ่มีเฮ็ดเป็นต้นคริสต์มาส จนตัดบ่ได้ มันสูงโพด อันนี้ต้นนี่บ่แม่นจักปีแล้วบ่แม่นสามปีสี่ปี น่าสิสี่ปีล่ะ สี่ปีห้าปีเนาะ ตัดยาก บันไดก็ขึ้นบ่ได้ มันอยู่ใกล้น้ำ ปวดตัดจนบ่ได้แต่ว่าต้นอันนี้นะครับ เขาเสียบยอดเด้นี่ แท้จริงเนี่ยต้นลำต้นเนี่ยเป็นต้นไทรเกาหลี แต่ว่าอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง แต่เป็นอยู่ในตระกูลเดียวกันเนาะ มันก็เลยเสียบยอดกันได้ อันนี้เขาจะตัด แล้วก็ใส่วิธีการเอามาเสียบยอดเนี่ย นี่เสียบยอด ซื้อมาต้นละร้อย สี่ปีที่แล้ว เนี่ย อันนี้เฮือน อันนี้นะบ่มีเศษมันเป็นทรงสั้นเนาะ สองสั้นสามสั้นสี่สั้นก็ว่าไปเนี่ย หังก็ได้ หังก็ได้สั้นสองสั้นนี่เนาะ บ่มีก็ใส่วิธีการเด็ดยอดแต่ว่า อ่าลำบ่ตรงก็เลยใส่ไม้ดามไว้ นี่เนาะเดี๋ยวก็จะเป็นพุ่มที่สองมันก็ใหญ่ออกเขาก็ตัดตัดตัดมันก็ใหญ่ออก แล้วก็ปล่อยให้มันแตกยอดขึ้นมาเป็นชั้นที่สาม ตัดให้มันใหญ่ออก เฮ็ดคล้ายๆกับต้นนั้น กำลังเป็นสั้น เนาะ มันเริ่มได้ทรงแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นเริ่มเป็นทรงกลมแล้ว ก็สิปล่อยให้มัน ขึ้นแต่ละสั้นเนาะพอมันใหญ่มันเริ่มก็แตกสั้นที่สาม ที่สี่ไป นี่แหละพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ อันมาลองต้องแต่งนี่ก็ซื้อมาเบิดหลายพันอยู่เด้เออเนี่ย อันละห้าสิบบาทเนี่ย แต่กินมีอันหญ้าฤาษีน้ำตายเบิดแล้วมันห่อน ดอกกล้วยไม้ก็มีเนี่ย เนาะ ซื้อมาทุกอย่างห้าสิบบาทเนี่ย อันนี้ก็ห้าสิบบาทด้วยเนี่ย ฤาษีก็ตายเบิดแล้ว อันนี้ดอกไม้ปลอมอันนี้ของจริงอันนี้ ฮ้อน มองนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี อันนี้คือบ้านสวน บ้านตากอากาศ